สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการบุกของรัสเซียกันบ้างดีกว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะได้ยินคลิปที่พูดถึงการบุกของยูเครนถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้เอง นอกจากยูเครนจะเปิดฉากการโต้กลับครั้งใหญ่แล้วนะครับ รัสเซียเองเนี่ยเขาก็เตรียมการมานานเหมือนกัน รัสเซียเองเนี่ยก็ได้เปิดแนวรุกมาเหมือนกันนะครับผมก็เหมือนเป็นสลับขั้วกันในด้านตอนใต้เนี่ยนะครับผมจะเป็นทางฝั่งของยูเครนที่บุก แต่ในตอนเหนือเนี่ยนะครับผมจะเป็นรัสเซียที่บุกนั่นเอง โดยกองทัพรัสเซียที่มาบุกเนี่ยก็ขอบอกเอาไว้เลยว่าใหญ่มากๆเลยนะครับผมจากข่าวเนี่ยเขาบอกว่ารัสเซียนะครับผมได้รวมทหารกันมากว่าแสนนายนะครับผมยานเกราะรวมไปถึงรถถังรวมกันเนี่ยร่วมพันคันนะครับเอาเข้ามาบุกยูเครนในตอนบนนะครับผมบริเวณโดเนสอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีจุดประสงค์ในการที่จะกินดินแดนเพิ่มยึดดินแดนกลับมาเลย การบุกจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบ ของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้แล้วครับตอนนี้เองเนี่ยเราก็มีอัปเดตให้ฟังซึ่งอัปเดตเนี่ยอาจจะย้อนหลังสักหน่อยนะครับผมโดยข้อมูลการอัปเดตเนี่ยมาจากวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับผมก็ย้อนกลับไปสักประมาณอีก ห้าหก วันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็เห็นได้เลยว่าการบุกเนี่ยนะครับผมทำได้ไม่ได้รวดเร็วอย่างที่หลายๆฝ่ายคาดไว้หลายๆฝ่ายคาดว่าโอ้โหรัสเซียเนี่ยเอาทหารมาเยอะมากเนี่ยต้องบุกแบบรวดเดียวกะเก็บหมดอย่างแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมรัสเซียเนี่ยก็มีความระมัดระวังสูงเหมือนกันแล้วก็น่าจะทหารเนี่ยมาเติมในหลายๆจุดด้วยเพราะว่าแนวรบเนี่ยมันยาวถูกไหมมันไม่ได้เป็นเหมือนแนวรบที่มีแค่จุดเดียวสถานการณ์ในตรงแรกเนี่ยนะครับผมมาที่เมืองสวาโตฟนั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นภาษารัสเซียเนี่ยจะอ่านว่าสวาโตโวนะครับเมืองเมืองนี้เองเนี่ยก็อยู่ทางตอนเหนือนะครับผมซึ่งก็มีการรุกคืบของรัสเซียนะเราจะเห็นได้เลยพื้นที่สีเหลืองเนี่ยนะครับผมคือดินแดนที่มีการต่อสู้กันเห็นไหมว่าทางรัสเซียเนี่ยนะครับผมกินดินแดนเพิ่มขึ้นมาได้แต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ว่าจะจากด้านบนกับด้านล่างนะครับผมกินดินแดนมาได้ทั้งคู่เลยแต่ก็มีการกินดินแดนมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับดูเหมือนว่าจะค่อยๆลุกคืบขึ้นมาตรงนี้เองเนี่ยคาดว่าแนวรับของยูเครนก็น่าจะตั้งได้เหนียวแน่นเหมือนกันในจุดที่เป็นรูปเปลวไฟเนี่ยคือจุดที่มีการปะทะกันนั่นเองนะครับผมในส่วนที่รัสเซียลุกคืบมาด้านบนเนี่ยนะครับผมก็มีการปะทะกันเนาะส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับผมรัสเซียดูเหมือนว่าจะลุกคืบมาได้ค่อนข้างเยอะเลยกำลังจะกินเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของยูเครนแล้วนะครับผมแต่ก็มีการปะทะกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงจากนั้นในส่วนของเครมินาเนี่ยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่รัสเซียเนี่ยเอากำลังไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนใต้เนี่ยมีการลุกคืบมาหน่อยเดียวเท่านั้นเองเนาะไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับผมส่วนตรงกลางเนี่ยมีการหุบเข้ามาแล้วก็พยายามตีออกไปเป็นเส้นตรงซึ่งในตรงที่ตีออกไปเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าก็ยึดพื้นที่มาได้เยอะเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ก็มีการตอบโต้จากฝั่งยูเครนมาอยู่บ้างนะครับผมยูเครนเองเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยผิดคาดจากที่หลายๆคนคาดไว้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่ารัสเซียน่าจะบุกได้เยอะกว่านี้นะครับผมแต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดเอาไว้ หนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยเนี่ยนะครับผมนอกจากจะเป็นการที่ว่าทางยูเครนเนี่ยตั้งรับได้ดีแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าทางรัสเซียต้องกระจายทหารถึงแม้ว่าจะมี หนึ่งแสน คนมันไม่ได้เอาไปรวมในจุดเดียวถูกไหมมันก็กระจายกันออกไปเนี่ยอีกหนึ่งจุดเลยคือผลงานที่รัสเซียได้ทำเอาไว้กับพื้นที่บริเวณนี้นั่นเองนั่นก็คือในปีก่อนเองเนี่ยนะครับผมรัสเซียเนี่ยเป็นฝ่ายตั้งรับถูกไหมในคราวนี้รัสเซียเป็นฝ่ายรุกเองไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับรัสเซียเนี่ยได้ขุดพวกสนามเพาะได้ขุดพวกแนวป้องกันเอาไว้นะครับตรงนี้เองเนี่ยยูเครนก็เอามาใช้ได้ด้วยเหมือนกันก็ทำให้เกิดเป็นความยากลำบากในการลุกคืบของทหารรัสเซียขึ้นมาตรงนี้เองเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าเกมรุกเนี่ยทำยากทั้งคู่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งยูเครนหรือรัสเซียเองก็ตามเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเวลาในการตั้งรับค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้แนวรับเนี่ยเหนียวแน่นนะแล้วก็มีการวางกับระเบิดอะไรกันเอาไว้เลยเพราะฉะนั้นเองการลุกคืบในตอนนี้ทำได้ยากมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งยูเครนเองก็ตามหรือว่าฝั่งรัสเซียเองก็ตามนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้เองเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็มีการบุกกันทั้งคู่แต่ก็ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันกันสักเท่าไหร่สิ่งที่ดูจะเป็นชิ้นเป็นอันที่สุดในช่วงนี้ของสงครามเนี่ยนะครับผมก็คือการยิงขีปนาวุธใส่กันนั่นเองนะครับดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยเสียหายค่อนข้างเยอะเลยแต่รัสเซียเองเนี่ยก็มีการโต้กลับเหมือนกันนะครับผมอย่างการส่งโดรนไปทำลายพวกคลังเก็บธัญพืชของยูเครนอะไรแบบนี้ก็มีการสวนไปสวนมากันเหมือนกันในตรงนี้ศึกขีปนาวุธเนี่ยดุเดือดแล้วก็ดูจะได้ผลกว่าศึกของเอาทหารราบมาสู้กันเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูอัปเดตกันนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับและก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมีสองแบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้หนึ่งปีเลยลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพั พันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ พี โอ แอล ไอ ที ไอ ซี หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม หนึ่ง ไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ